สวัสดีครับคุณผู้ชมเราเจอกันอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้ถึงคิวของ รถถังนะครับรถถัง <laughs> แล้วก็ช่วงนี้มันมีกิจกรรม อะไรนะนอมังดี เขาก็จะแจกแบบลิ้นพัน <laughs> เขาก็จะแจกของนะ มีพวกปืนใหม่พวกรถถังกิจกรรมนะครับจะมีพวก15เซนสติฟฟังอะไร38ของเยอรมันแบบ เป็นอัตราจรปืน150มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ R L อะไรวะเอลเลนโต เอลเลนโตใช่ไหม เอเล็กโต R นี่ เป็นอัตราจรของอังกฤษนะครับปืน95เวลายิงลูก SE อัดบ้านนี่คือ สนุกมากนะแจกกระเจยกระจายกระเจิง แต่วันนี้เราจะมาเชอร์แมนนะครับ ไหนก็ กว่าจะปลดมาได้นะครับเชอร์แมนนี่ยากเย็นแสนเข็ญ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของรถถังเชอร์แมนกันก่อนนะ ตัวถังนะครับด้านหน้านะ51ด้านข้าง38ด้านหลัง38นะครับข้างบน25ตรงเนี้ย แผ่นหลังคาเนี่ยถ้าเครื่องบินยิงก็ทะลุนะครับถ้าปืน20แล้วก็ป้อมปืนนะครับ76 51แล้วก็51แล้วก็ด้านบนก็25เท่ากันนะ เหมือนจะหนานะแต่ก็ไม่นะครับป้อมปืนอะหนา แต่ตัวถัง70อะประมาณ76อะเท่ากันแหละรวมมุมแล้ว คิดว่านะครับ เราไม่มี GG นะ <laughs> เอาเอ็กซเรย์ดิ ไม่ใช่เรามี armor 51 60 66ตรงนี้เท่าไหร่วะ77 100หนึ่งก็มีนะครับ110เกาะป้อมปืนนี้87มันมี space armor นะ เวลายิงเชอร์แมนยิงตรงไหนยิงอัดเข้าไปเลยครับยิงตรงนี้ นัดแรกให้ยิงเข้าไปตรงเฟืองขับล้อ2อันดิ ตายแน่นอนฮะยิงแล้วก็ติดที่ตรงนั้นแหละเคลื่อนไม่ได้ นี่คือสเปคของเชอร์แมนนะ เชอร์แมนมันมีดียังไงครับทำไมต้องเชอร์แมน มันมีปืนกลนะข้างบนหัวมัน แล้วก็เป็นเกราะที่กัน ได้บ้างนะ <laughs> จะไปดูไอ้รถเยอรมันที่รถอะไรนะ เยอรมัน ไม่เล่นตั้งนานลืม โอ้ คันนี้ตัวถังหนานะ เยอรมันจะตัวถังหนา แต่ป้อมนี่บาง ป้อม50ตัวถังนี่คือ80แล้วมุมอีกอะไรอีก รถถังเยอรมันตัวถังบาง ป้อม เอ้ย ตัวถังหนา ป้อมบาง แต่รถถังของ อเมริกา ป้อมบาง ตัวถังหนา ไม่ใช่ ตัวถังบาง ป้อมหนา สลับกัน แต่เยอรมันรถถังจะน่ากลัวตอน ยำยำยำ แพนเทอร์นะ แพนเทอร์เนี่ย แพนเทอร์นี่คือ เรามีเกราะให้ดูปะ แพนเทอร์นี่คือหนามากเลยนะครับ turret 100ตัวถัง80แต่80รวมมุมก็เป็น100อยู่อะ แต่เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องแพนเทอร์ เราเอา เชอร์แมนก่อน เดี๋ยววันนี้ไปเชอร์แมนนะ พูด เยอะ กิจกรรมนี้เดี๋ยวอธิบายกิจกรรมก่อน ก็คือมันจะแบ่งเป็น2วันนะ 2วัน1 phase ก็คือ2วันนี้ให้เราเก็บ แต้มอะไรวะ Battle Point อ่ะ ที่เวลาแบบ ยิงหัวคนตายทีนึง30แต้มอะไรเงี้ย เก็บให้ได้ 20,000 นะ ต่อวัน ต่อครั้งนะครับ 20,000 ปุ๊บปลดล็อกรางวัลนะ ปลดไป1ขั้น 2ขั้น 3ขั้น 4ขั้น 5ขั้น ทั้งหมดมี5ขั้น ของผมตอนนี้อยู่ stage 4/5 แล้วนะ ก็คือถ้าปลด 20,000 นี้ก็จะได้ปืนอันนี้นะ ปืน ตัวเล็กชิบหายเลยตัวอะไรวะ MKB 35ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นขั้น5ก็คือได้ อะไรวะ ลด150อ่ะ 150 นี่คือมิลลิเมตรนะ ปืนเขา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตรงนี้ก่อน เก็บชาติไหนก็ได้นะ ชาติอเมริกาเยอรมัน ไปครับ ไม่ลองอ่ะ ขอไปรถทาง รถถังก็จะพยายามไม่ตายนะ เท่าที่จะทำได้นะครับ ที่หายไปหลายวันไม่ใช่อะไรนะ ไปนั่งปั่นอยู่ <laughs> ปั่นสายอยู่กว่าจะถึงรถถังนะ คันที่แบบ เชอร์แมน นี่จะไป M4A2 ละ อันนี้ยังไม่ถึง เป็นเชอร์แมน2นะที่เราเล่นนะ อัปเกรดเป็น M4A1 นะครับ มันก็คือเชอร์แมนอีกรุ่นหนึ่ง เราหลบได้ไหม หลบ จึ๊บ จึ๊บ นี่ก็คือเชอร์แมน เจอละ เจอห้องละ โอ้ Mountain Pass นะครับ ช่องผ่านเขา Invasion โห ทีมกัน เปิดมาด้วยรถถังเลย เรารีวิวรถถัง <laughs> เราอาจจะไปเล่นหมวดอื่นไม่ได้นะ ได้ปะเอ้ย ได้ นี่ เชอร์แมน มุมมองผู้การเขาจะมีจุด50มาให้นะ 50 cal นะ อินเทอร์เน็ต อย่านะครับคุณอินเทอร์เน็ต เข้มแข็งไว้นะครับ เดี๋ยวประตู ตอนนี้ในจุดเราค่อนข้างยับนะเดี๋ยวหาทาง เข้าจุด support ทหารราบก่อน แบบ ดูจากการฆ่านะครับ MG13 เกเวอร์33อะไรวะ ไม่มีรถถังศัตรูเนาะรู้สึก คา98 with scope โอเค sniper ครับ อ้าวนี่กูเข้าจุดไปแล้วเหรอ จุดอยู่ฝั่งนี้ศัตรูอยู่ฝั่งนู้น เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้าสวัสดีจ้าเตง ไอ้โดนดิโดนดิเอ้ยโดนหน่อย อุ้ยเชียแล้วครับรถถัง โอ้ฝากลูกเบลเลอร์เลยตายสอง ทำไมของเขาหลุดเร็วจังวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยใครช่วยไว้ เอ้า ไอ้ทหารราบ <laughs> มึงอีกแล้ว โอ้เครื่องบินช่วยไว้เมื่อกี้แต่ว่าทหารราบชาร์จเข้ามานะ จุดแรกเราแตก โคตรไวเลย รถถังกูไม่ได้ยิงเลย โอ้ รถถังจะแพ้ทหารราบระยะประชิดนะฉะนั้น ไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะให้เขาอยู่ประชิดเราได้ เดี๋ยวจะมีวิธีการเก็บแต้ม แต้มอะไรวะ แต้มอันเนี้ยเขาเรียกแต้มอะไร บอกทูโค้ดวางใกล้ไม่ได้ แต้ม Battle Point เราใช้ในกิจกรรมนะ ก็คือพยายามหา Engineer นะครับแล้วก็สร้างจุดเกิดให้เพื่อนนะ มันจะเป็นการปั๊มแต้มแบบ สบายสบายนะฮะ แล้วก็อันนี้คือความรู้ใหม่ของผมเหมือนกันนะเดี๋ยวอธิบาย ทีหลัง คือ Engineer ของ มันจะมี Engineer หลายคลาสเว้ยเพิ่งรู้ โอ้ตายแล้วยกหน่วยแน่เลยกู ไหนวะ Engineer มัน ตั้งปืนได้หลายแบบอะ ปิ้วเจอแล้วเจอกูเจอตัวมึงแล้วนี่แน่ เกือบนะเกือบ มีกี่คนพี่ว่ามาเลย พี่มีกี่คน rally point กูแตกได้ยังวะ มองมองมองเช็คเช็คโอเค ตรงนี้วิวก็ใช้ได้นี่หว่า เครื่องแหละ เครื่องเยอรมัน ไว้ก่อนนะ ไม่ว่าง เม้มปาก เม้มปาก ตัวเท่ามด มองไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย จุดเกิดกูยังอยู่ปะเนี่ย ไหนคนวะ <laughs> เจอละ โอ้แม่งอยู่สุดขอบจักรวาล เอ้ย มาเดินใกล้ๆหน่อย ยิงไม่โดน รู้สึกในจุดเราก็จะ ใช้ได้อยู่นะครับ เจอละ สวัสดีครับเตง ตายซะ อุ้ย เจอรถถัง อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง เดี๋ยวมันรู้ตัว อย่าเสียงดัง ปืนเชี่ยมาก แตกอีกแล้ว ไม่ทันได้เล่นเลย แตกอีกแล้ว ไอตอนรีวิว Engineer แม่งได้เล่นรถถัง พอตอนรีวิวรถถังได้เล่น Engineer จะบ้าตาย ใจตัวเอง เฉียวๆนะ รีบยิงเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันสวนมา ปืน150แล้วนะ ไปแล้วโว้ย อยู่ไม่ได้แล้ว ช้ากว่านี้คือตาย ช้ากว่านี้คือตาย รีบเดิน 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 เลือดจะหมด มันอยู่นอกเขตที่เขากำหนด มันก็จะตาย แต่ทีมเรามันอะไรวะ มันไม่กันอะไรเลยเหรอ กันหน่อยพี่กันหน่อย จุดเกิดก็ตั้งให้แล้ว ไม่เกิดกัน ไปละ สรุปว่าถังก็ไม่ได้เล่นอีกแล้ว เจอแม่นกู <laughs> ออกมาได้5วิแตก โอ้ my god วางได้ปะ ไอ้ตรงนี้ได้ แล้วกรุณาช่วยเกิดกันหน่อยนะครับ เอ้า โอ้ artillery ลง โอเค ด่านแม่งไม่เหมาะกับรถถังเลยด่านเนี้ย แตกอีกแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย ว่ายแหละตายกันช้าๆหน่อย โหล จะบ้าตาย มานี่ดิ เดินกันเพ่นพ่านแต่ละคน ดักไว้ ดักไว้ไม่ให้เข้าตรงเนี้ย กูไม่ให้เข้า เลขหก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  เอาไปใครจะลื้อก็ลื้อนะครับก้อนเบลิ่มเบเทิม บล็อกเกตบล็อกเกต ไปแล้วก็เปลี่ยนคน กดเลข6วางครับวาง มีหลายคนก็ช่วยกันแบกเฮ้ย เฮ้ยยิงมาจากไหนเฮ้ย ใครมาปิ้วปิ้ว หาไม่เจอว่ะ โอ้ปาก ไปแล้วในจุดมันอยู่ไม่ได้แล้ว เดินเลยรีบเดินเลยมาแล้วมันลงกันมาแล้ว ลงกันไปแล้ว อุ้ย แม่นเกิน ที่เหลือกูใช้อะไรลูกซอง <laughs> ฮิวฮิวฮิว ฮิวเร็ว ม้วนผ้าเร็ว สอง เฮ้ยมันไม่โดนระเบิดกันบ้างเหรอวะ โอเคได้เล่นรถถังละ เฮ้ยทีมเรามัน อะไรวะ กันจุดหน่อยดิเฮ้ยมีคนปะนี่ทีมกูมีคนหรือเปล่า เล่นกันเป็นไหมฮัลโหล เปลี่ยนกระสุนครับเป็นลูกระเบิด โอ้ my god เหี้ย5 นาทีได้มั้งเนี่ย ยังไม่ทันอะไรเลย จะแตกหมดละ อ่ะจอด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  โดนครับ รถ พวกรถหุ้มเกราะเนี่ยโดน บึ้ม บ้าบาย Have a nice day But not today และไอ้เหี้ยตัวนี้ ไม่เข้าหลัง ฉันรู้สึกได้ฉันได้กลิ่น ทางนี้มีศัตรูบุกใช่ไหม อึ๊บ โอ้โหดูวิวหน่อย ขอชมวิวหน่อยครับ โอเคตรงนี้มุมสวย เล็งเลยครับเล็งเล็ง อินเทอร์เน็ตอยู่กับกูก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ โอเคนี่แหละลูก HE รถถังนะ เคลียร์ม็อบชิบหายแล้วข้างเข้า มีคนเข้าข้างนะครับมีคนไม่ลำเอียง บันเทิงและกูไม่มีทหารราบคุ้มกัน เอ้ยตายดิเงี้ยตายดิ ตายดิมีอัดกำแพง ให้สะเก็ดไปโดนมัน ไม่มีระเบิดแล้วเนาะ เรียบร้อยครับเอาสะเก็ดไปโดนนะ ถ้าเราไม่มีวิธีการแก้ทหารราบตอนมันเข้าประชิดอ่ะ โอ้ fuck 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 ตัวเบลเลอร์ ตายละ เอ้ยตรงนั้นเขียวรอแป๊บนึง รอผมโหลดแป๊บนึงพี่สวยครับเก็บสอง ครับที่นี่ใครเดินอยู่เดี๋ยวเจอกัน รถบึ้มเอาสะเก็ดไปฝาก ข้างหลังนี่เหมือนจะมีนะ มีคนอยู่ ข้างๆอุ้ยธรรมดา อุ้ยนั่นไง มันไม่มีทหารคอย cover รถถังอะ ในชีวิตจริงก็เหมือนกันนะช่วงสงครามโลกอะ ถ้ารถถังไม่มีทหารคอยคุ้มกันอะเละนะครับ <laughs> มันต้องเสริมกันทั้งทหารทั้งรถถังอะ อันนี้ทีมเรา ไม่ค่อยทำงานนะ คือหมายถึงไม่ค่อย cover ให้รถถังอะไรอย่างเงี้ย เครื่องบินนี่ของเยอรมันหมดเลยปะ ทำหน้าที่ engineer สักหน่อยก็ได้ เขาว่า engineer ไม่ทำงาน สองลำนั้น เดี๋ยวป๋าจัดให้น้อง ไหนดูเซ เครื่องแรง ได้ข่าวว่าชอบเล่นเครื่อง โดนจ้าโดน ไฟติด วายควันขึ้นแล้วนะ แตกครับผมได้ assist โอ้ยเล็งดีๆสวยครับปีกหายไปข้างหนึ่งบ๊ายบาย เอาทิ้งอะไรลงมาไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องทิ้งฟังจากเสียงแล้วไม่ใช่ จะวางป้อมปืนกลตรงไหนดีนะ บนสะพานก็ดีนะถ้าไม่เสียวว่าโดน จะโดนแปะหัวตาย ตรงนี้ มุมไม่ได้อะมุมห่วยแตกมาก ขอมุมสวยๆ เช่นตรงนี้เป็นต้น กระบอกนี้ เอ๊บเอ๊บ <laughs> สดชื่นละกูทีเนี้ย เอาล่ะ ไหนดูลูกค้าที่ลูกค้าเยอะไหม <laughs> โหลดละกู กดจ้ากด เดี๋ยวนะขอซูมจอซูมหน้าเข้าไปที่จอเล็ก ตัวแม่งโคตรเล็ก โอ้โอ้ โอ้ ปืนร้อนนะ ปืนร้อน ปืนใหญ่ก็ไม่ใช่250โล ใครอีกวะ คุณหรือเปล่าฮะใช่คุณหรือไม่ มึงวนกลับมาใหม่ดิวนกลับมาเคลียร์กันใหม่ดิ เพื่อนต้องการ rally point นะ ในฐานะที่เราเป็น engineer นะครับเดี๋ยวจัดให้พี่ใจเย็นๆพี่อยากรับก่อน นะครับนะ คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะดี โดนอะไรวะ MP40 MG42 รถถังบ่นี่ ยิงกลตรงไหนได้วะโอ้ยตรงนี้ก็ไม่แย่นี่หว่า พอแม่งอันเก่ายังไม่พังเลยโอเค ไม่ทันแล้วอะไรก็ไม่ทันสักอย่างเร็วมากอะกี่นาทีวะเนี่ย ทีมกูไม่ยื้อเลยอะโอ้โห เสริมแล้วเสริมอีกได้กี่นาทีเนี่ย5 นาที10 นาที สรุปรถถังแม่งได้เล่นแค่นี้เอง ประมาณนี้ละกันถือว่าได้ดูและนิดนึง <laughs> กี่นาทีวะ โอ้20 นาทีโคตรสั้น สั้นก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ประสิทธิภาพของรถถังก็ ในการเล่นนะครับถ้าเป็นฝ่ายป้องกันก็คือยิงสนับสนุนจุดแล้วก็ เป้าหมายหลักที่ต้องโฟกัสคือยิงรถถังข้าศึกก่อนนะเราเป็นรถถังเราต้องเคาน์เตอร์รถถังให้เพื่อนนะ แล้วเราค่อยมา ยิงกดทหารราบนะครับแล้วก็ถ้าเล่นเป็นทหารราบนะเห็นรถถังเขาอยู่โดดเดี่ยวอย่าปล่อยเขาไว้ตรงนั้นนะครับอันตราย <laughs> เดี๋ยวไม่นานเขาก็กรนะฮะเขาไปแน่นอนเขาไม่อยู่นาน เพราะว่าทหารฝั่งศัตรูเขาจ้องจะเล่นรถถังอยู่แล้วนะ แล้วก็ในการวางตัวรถถังนะครับควรจะวางอยู่หลังแนวทหารราบเรานะ คือหมายถึงว่า วางอยู่ห่างๆอ่ะอย่าเข้าไปประชิดกับทหาร แต่ว่าให้อยู่ในแนวหลังทหารเราอ่ะ แล้วก็ยิงเข้ามาในจุดที่ support ทหารราบได้ ถ้าเราเอาตัวเข้าไปแบบ หน้างานอ่ะหมายถึงเข้าไปหน้างานคืออะไรวะ เข้าไปประชิดหรือว่าเข้าไปคลุกวงในอะไรเงี้ย ตัวรถถังเราไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะครับไม่ได้คล่องตัวที่จะสามารถรับมือกับทหารได้ ถ้าทหารเข้าประชิดได้คือแตกเท่านั้นแหละรถถังอ่ะมันไม่มีอะไรยากเลย ก็ต้องวางตัวดีๆแล้วก็ยิง support นะครับ คือถ้ามันอยู่ไกลๆเห็นไหมตอนที่เล่นอ่ะมันก็จะแบบ สร้างความชิบหายได้ประมาณหนึ่งนะครับ จนเมื่อเขาวิ่งเข้ามาประชิดเรา ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับรถถังนะครับ รีวิวสั้นๆ นิดเดียว ต้องบอกไหมว่าขับยังไง อะไรยังไง สักหน่อยแล้วกันละ เดี๋ยวไป practical อะไรสักอย่าง อันนี้จบ gameplay นะ อันนี้จะเป็นการสอนขับรถถังแบบ ง่ายๆละ ผิดคนอีกกู <laughs> Change squad เอารถถังมา เริ่มมาดูซ้ายมือนะครับ จะมี ตำแหน่งอยู่ เห็นปะเลข1 2 3ซ้ายมือบนแผนที่อ่ะ ซ้ายล่างนะ ตำแหน่งที่1 Commander นะ Commander ทำอะไรได้ กด Control นะครับ เปลี่ยนวิว จึ๊บ มันก็จะโผล่หัวขึ้นมาจากบนรถถัง มุมมองเราก็จะกว้างขึ้นนะครับ ถ้าคันไหนมีปืนกลข้างบน เขาก็จะมาจับปืนกลให้นะ กด spacebar นะ ยิงปืนกล ทีนี้กด Control กลับมุดกลับเข้าไป มุมมองผู้การก็คือไอ้ Commander คือผู้การนะ ผู้การรถถัง ก็คือจะเป็นมุมมองแบบนี้ แล้วแต่คันด้วยนะ ของเยอรมันก็อีกแบบหนึ่ง ซูมไม่ได้นะ ซูมเนี้ย กดที่ขวาซูมไม่เกิดอะไรขึ้น อันนี้เลข2นะครับ ย้ายมาเป็นที่พล gunner นะ เอาวิญญาณมาสิงร่างคนนี้ พล gunner คลิกขวาเล็งได้นะ ซูมเข้าไปได้ ปืนกล spacebar เหมือนเดิม ยิงได้ทุกตำแหน่ง แล้วก็เลข3 driver นี่คง ไม่มีอะไรมั้ง ก็เป็นคนขับรถเฉยๆ เฮ้ย มันหันกล้องได้ด้วยเหรอวะ อ๋อ มันหันได้เหรอวะนะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่4เป็นพลโหลด พลโหลดนี่มันคงไม่ต้อง พลโหลดกับพล gunner เราดูไม่ได้นะ เราแต่ว่ามันต้องมีนะครับ ครบ5คนเพื่อรถถังจะได้ทำงาน เต็มประสิทธิภาพ กระสุนมีอะไรบ้าง มี 2-3 อย่าง A B C P อะไรวะ A P A P Cap Ballistic Cap A P C B C มันจะเป็นกระสุนที่มันมีแคปอะเขาเรียกว่าไงวะ ถ้าจะลึกมันก็ลึกไปเลยนะ อันนี้มันจะยาวมาก ฉะนั้นข้ามไป เป็นชื่อกระสุนสำหรับรถถังชนิดหนึ่ง ที่มันจะมีแคปก็เพื่อกันไม่ให้กระสุนมันฉลับออก นี่คือเทคโนโลยีของ กระสุนอเมริกาสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ HE นะครับ High Explosive นะ มันก็คือระเบิด เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นระเบิดต่อต้านรถถัง อันนี้ดียังไง กระทบปุ๊บระเบิดปั๊บ สะเก็ดกระจายทั่ว เห็นไหม ยิงตรงนี้นะครับ สะเก็ดปลิวไปนู่น ไปไหนวะ ไปนี่ แล้วยิงตรงเนี้ย โป้ง สะเก็ดกระจายรอบทิศ ใช้ได้ผลกับทหารราบ แล้วก็รถที่บาง บางนะครับ เห็นไหม อันนี้ยิงไปฟันติด เรายิงอัดเครื่องยนต์อาจจะมีผล บ้างนะครับ แต่คันไหนหนาก็ไม่เข้า ประมาณนี้ แล้วก็สโมกทำอะไร สมมุติเห็นรถถังข้าศึกเนี้ย มันจะยิงกูแล้ว ยัดสโมกสวนไป แล้วเราย้ายตำแหน่งเลย ปิดตานะครับ เอาไว้ปิดตาข้าศึก พอข้าศึกยิงสวนมา ปิ้ว วืด กูหายไปแล้ว อะไรอย่างนี้ ถ้าเปลี่ยนกระสุนทัน แต่ถ้าไม่ทันก็คือ APCBC นะครับ กระสุนเจาะเกราะนั่นแหละ เขาเรียกเจาะเกราะเฉยๆแล้วกันเร็ว กระสุนเจาะเกราะก็ยิงสวนไปเลยถ้าทันนะ คือเกมเนี้ยใครรถถังสำหรับรถถังนะ ใครเห็นก่อนคนนั้นชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพลางตัวจากข้าศึก แล้วก็ ยิงเขาให้ได้ก่อนที่เขาจะเห็นเรา โอกาสชนะจะมีสูง หรือไม่ก็เป็นรถถังที่เราเหนือกว่ามากๆ เหมือนไทเกอร์อย่างเงี้ย รถถังไทเกอร์กับเชอร์แมนน่ะ กูต่อให้เชอร์แมนเห็นก่อนเลยยิงไปเลยฮะ ดัดเพจหน้าไทเกอร์ยิงไม่เข้านะ ได้แต่มองตาปิบๆนะครับ เหมือนผมตอนเล่นแล้วไปเจอไทเกอร์ก็คือกรี๊ดเหมือนกันนะ แล้วก็ การขับรถขับยังไงวะในมุมมองมันยากเหลือเกิน นี่คือมุมมองผู้การนะ เราเห็นโมเดลรถข้างแผนที่ปะขวามือ สมมุติเราให้นึกว่ารถจะพุ่งไปทางที่มันอยู่อะทางทิศที่หัวรถมันชี้ไปอะสมมติเราหันกล้องอย่างเงี้ย เราหันอย่างงี้ใช่ไหมเวลารถไปมันจะไปทางที่หน้ารถมันชี้อ่ะสมมติเราหมุนเนี่ยเราหมุนรถมันก็ไปหน้ารถที่มันชี้ ถ้าเราจะหมุนกลับมาเราก็หมุนปึ๊บแล้วเราก็กะเอาว่ารถมันจะไปทางไหนวะ เห็นไหม มาดูประมาณนี้ อันนี้คือหันป้อมถ้าสั่งหันป้อมไม่ตรง เห็นไหม กูจะพยายามชี้จอแต่ก็ไม่มีใครเห็นนะกูเลย <laughs> สมมติเราอยากเลี้ยวอย่างเงี้ยแล้วเราก็หันปึ๊บเลี้ยว แล้วก็ แล้วก็หันไป เห็นไหมหน้ารถมันก็จะวิ่งไปทางที่หน้ารถมันชี้อ่ะ อันนี้คือวิ่งเฉียง45องศา ประมาณนี้ อันนี้คือวิ่งเฉียง90แล้วก็อันนี้คือ180อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม เราจะบังคับรถได้แต่ว่าบางทีสิ่ง กีดขวางในด่านไม่มีอย่างเยอะเลย ขับยากนะตกหลุมนี้ก็คือบางคันก็ขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นให้ระวังเนาะแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วหมด <laughs> จบ ไม่พูดยาว โอเคครับ ประมาณนี้ละกันรถถังแบบย่อๆนะ การเล่นยังย่อเลยแป๊บเดียว โอเคครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย อยากเห็นอะไร อยากดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับนะ โอเค ไปแล้ว